หนูแฮมสเตอร์ผู้น่ารัก หนูแฮมสเตอร์ผู้น่ารัก ลงเฮ้ยมันไม่ลงเลยวะ
ก็ลงไปที่ลูก
อ้าววันนี้เอาอีกแล้วครับของดีแน่นอนในตู้นี้ ดูกันว่าคืออะไร โหเป็นลังเลยครับ เฮ้ยโดดไปแล้วหนึ่งตัวดูดูดู เห็นไหม เดี๋ยวผมซูมให้ดู <laughs> ลูกค้าหายไปสามรายครับ สามสี่ราย เฮ้ยมันมันอยู่ในรูนี้ตัวนึง มันจะออกไหม ทำไมหนูมันชอบเข้าตู้นะครับ สาเหตุที่เน็ตเสียนะครับนู่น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  ให้โดดอยู่นู่น อ่านะครับนี่ครับนี่คือสาเหตุที่ว่าเน็ตหลุดนะครับก็คือหนูมันกัด หนูมันกัดหัวอันนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมปลายเดี๋ยวจะปลายนะครับ มันก็เรียกว่าสปรินเตอร์นะครับมันจะเข้ามันสัญญาณมันจะมาหนึ่งแล้วแตกลูกค้าได้แปดแปดลายนะครับนี่แต่ฝั่งนี้อยู่แต่ฝั่งหัวสัญญาณที่มา หายนะครับนี่ สัญญาณที่มาคือตัวนี้ครับ ตัวข้างใน ตัวข้างในเนี่ย ตัวนี้ครับตัวนี้เดี๋ยวผมชี้ดูนะตัวนี้คือสัญญาณที่มา ครับเดี๋ยวผมแก้ไขเหตุเสียก่อนนะครับ มันยังไม่ไปเลยทุกคน มันมีห้าตัวห้าหรือสี่ห้าหรือหกวะโอ้ยเหี้ยนี่สองตัว อีเกตเคแม่งอยู่หกตัวทุกคน ไป นี่ไหนวะ แอบลงมาลงมา ผมไม่ยอมลงมาทุกคน มีหกตัวนะครับ ตอนแรกผมเปิดมาผมเห็นมีประมาณสี่ตัว ลงมาสิกลัวทำไมทีเนี้ยทีนี้กัดไม่คิดทีนี้กลัวกัดไม่คิดนี่ลงมาแล้ว ลงมา โดดไปแล้วหนึ่งนึงดูแฮมสเตอร์ไปแล้ว เหลือตัวนึง หนูแฮมสเตอร์ ผู้น่ารัก หนูแฮมสเตอร์ผู้น่ารัก ลง เฮ้ยมันไม่ลงเลยวะ ก็ลงไปสิอย่ารูอยู่ข้างหน้านะมุดไปสิรูน่ะ เฮ้ย โอเคครับ